เหมือนกับกาแฟท้องตลาดเหมือนกับกาแฟสดราคาแบรนด์ดังๆเลยคุณ เข้ามาเป็นกาแฟสดในซองเลยคุณนี่ นี่เลยแต่ กาแฟสดในซองนี่เลยคุณ กาแฟ White Coffee White Coffee เป็นกาแฟขาวคุณ เป็นกาแฟขาวเขาเรียกว่า white ก็คือขาวแล้วกาแฟขาวตัวนี้เป็นสุดยอดมากเลย มาเลเซียชอบดื่มและกลิ่นก็หอมมาก มีประโยชน์ มีประโยชน์มากๆเลยกับสุขภาพ ไม่ทำลายสุขภาพ ไม่มีโสมนะคะ แต่ว่ามันได้สุขภาพเพราะว่ามันมีคาเฟอีนต่ำ อ่ะและเป็นเขาเรียกว่ากาแฟขาวอ่ะเขากินเพื่อดูแลสุขภาพอยู่แล้ว ทางด้านมาเลเซีย ทางด้านเอเชีย ทางด้านจีนของเรากินกาแฟขาว แต่ว่าของเราไม่ค่อยได้กินอ่ะแต่ว่าบริษัทสุริยันนำเข้ามาให้เราดูแลสุขภาพ อยากกินกาแฟสดเอาไปเลย นี่เลยค่ะ อยากกินกาแฟสดเอาไปเลยกาแฟ White Coffee ตัวนี้เลย โอ้โห ขอบอกว่ากลิ่นนี่หอมหอมไปถึงหน้าปากซอยเลยขอบอก ฉีกชงออกมาเนี่ยฉีกออกมานี่คุณ โอ้โห คุณกลิ่นนี่อื้อหือคือแบบ คุณเคยเห็นแบรนด์ดังๆไหม เคยเดินผ่านไหมกลิ่นนั้นเลยคุณสุดยอดมากเลยสำหรับกาแฟ White Coffee คอซองใหญ่มากชงได้ทั้งน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำเย็น น้ำเย็นขอบอกว่าอร่อยมากๆ ใครที่ติดกาแฟเย็นนะคุณใครที่ติดกาแฟเย็น ขอบอกเลยตัวนี้แล้วใส่น้ำแข็งแบบ รสชาติแบบอร่อยมาก รสชาติอร่อยมากสำหรับกาแฟ White Coffee ขอบอกเลย ใครที่ไม่เคยลอง ใครที่ยังไม่เคยทาน ขอบอกเลยว่าคุณพลาดไม่ได้แล้ว อ่า คุณพลาดไม่ได้คนที่ชอบกาแฟสดคุณ คุณลองชิมดูนะ คุณจะลืมไปอีกนาน คุณจะลืมกาแฟสดไปเลย เพราะราคาก็ถูก ราคาก็ถูก รสชาติก็ดี โอ้โห สุดยอดมาก มีครีมเทียมเหมือนกัน คุณครีมเทียมจากผลไม้เหมือนกัน ครีมเทียมจากถั่ว คุณของเราเป็นเพื่อสุขภาพ ไม่มีไขมัน อ่า ไม่มีไขมันอุดตัน ไม่มีไขมัน ไม่มีไขมันทรานส์ อ่าสำหรับตัวนี้น้ำตาลผลไม้ทั้งหมดเลยของเรา ทรี in วัน สูตรน้ำตาลน้อย เป็นน้ำตาลที่เขาเรียกว่าใช้แทนน้ำตาล
ตะกี้เห็นไหมให้ไลให้ดูไลฟ์สด
สารมอนโตดักตินตัวนี้นะ ใส่สารแทนน้ำตาล
ให้ดูไลฟ์สดตะกี้ของป้าดูเขาเวลาเขานำเสนอสินค้า
มอนโตดักตินสำหรับตัวนี้สำหรับคนที่เป็นเบาหวานความดันทานได้คุณ เป็นเบาหวานเป็นความดันก็ทานได้เพราะว่าตัวนี้นะ ขอบอกเลยอ่ะ ไม่บีบหัวใจ ไม่ทำลายสุขภาพ White Coffee three in one สูตรน้ำตาลน้อยขอบอกแพ็กเกจนี้สวยงามมากเลยคุณสีส้มส้มนี่มันเป็นอย่างนี้คุณสีส้มส้มดำนะอร่อยมากๆเออแพ็กเกจก็สวยแล้วก็เอ่ออร่อยด้วย ซองหนึ่งคุณซองหนึ่งสามสิบสองกรัมเนี่ยซองหนึ่งสามสิบสองกรัมใหญ่มากใครที่ชอบทานเป็นกาแฟเย็นนะขอบอกเลยแก้วโตๆเลยโอ้โหคุณไปซื้อทางท้องตลาดแก้วหนึ่งเกือบร้อยคุณทำชงกาแฟ White Coffee แก้วหนึ่งคุณสิบกว่าบาทเออสิบห้าบาทคุณ ทานกาแฟสด แก้วเดียวคุณซื้อ coffee White Coffee เนี่ยได้หนึ่งห่อโอ้โหโคตรสุดยอดอ่ะเออ อร่อยขอบอกอ่ะไม่ดีไม่ชอบยินดีคืนเงินเลยสำหรับทุกสินค้าของพี่มวลยินดีคืนเงินคุณกินไปแล้วคุณไม่ชอบคุณบอกว่ามันไม่อร่อยมันไม่ดียินดีคืนเงินทุกรายการนี่คือการการันตีประโยชน์สุดยอดมากๆเลยสำหรับกาแฟของเรานะ White Coffee three in one สูตรน้ำตาลน้อยโอ้โหอร่อยอร่อยอร่อยขอบอกอ่ะสิบห้าบาทเองซองหนึ่งตกสิบห้าบาทคุณ อ่ะ แล้วก็แพ็กเกจนี้มีอยู่สิบห้าซองสิบห้าซองราคาอยู่ที่สองร้อยสิบเจ็ดบาทนี่สองร้อยสิบเจ็ดบาทใครที่สนใจก็ inbox มาสอบถามได้ใต้คลิปนี้ได้เลย F มา F มากาแฟ White Coffee นี่ โอ้สุดยอดมาก ใครที่ไม่เคยลองนะกาแฟเขาเรียกว่ากาแฟสดในซองนี่ฉีกชงดื่มง่ายๆเลยนะ